สวัสดีครับมาดูแนวทางคู่ไต้หวันกับเกาหลีนะครับจะเป็น2ตัวล่างนะครับรูดขึ้นลง24ตัวเหมือนเดิมนะครับผมจะยืนใช้ล่าง1เป็นหลักนะครับมันมี2รอบคือไต้หวันและเกาหลีเดี๋ยวมาดูกันกลางคลิปนะครับอ๋อแล้วก็วันศุกร์ผมไม่ได้ลงให้นะครับสัปดาห์หนึ่งจะแบ่งปันกันไปพุธกับพฤหัสนะครับ2วันนะครับจะลงให้ครบทั้ง4ชุดนะครับส่วนท่านใดที่จะตามในไลน์กลุ่มก็ปีละ600บาทครับ ทั้ง4ชุดทั้งปีครับตามได้ทั้งปีนะครับปีละ600บาทครับส่วนสัปดาห์หน้านะครับมันเป็นสัปดาห์สิ้นปีอาจจะลงให้ครบทั้ง3วันเลยนะครับจันทร์อังคารพุธนะครับเพราะมันเป็นสัปดาห์สิ้นปีแล้วนะครับ แบ่งปันกันไปกับสัปดาห์สิ้นปีนะครับ เลขของวันพฤหัสนะครับคือเลข28นะครับ ขึ้นลง24ตัวคือ28บวก24ได้52นะครับแล้วก็28ลบ24ได้04นะครับ เป็นเลขครบทั้งหมดนะครับแต่ตอนกดในเว็บจริงถ้าจะตัดทิ้งบ้างตัว2ตัวบ้างตัดได้นะครับแต่อย่าตัดตัวได้ถูกออกนะครับ ส่วนวันพุธนะครับที่ลงให้นะครับ15นะครับก็จะมาถูกเกาหลีนะครับ เลขรูดจาก15ถึง39นะครับจะมาถูกเกาหลี14นะครับตอนนี้ก็เดินยาวอยู่นะครับคู่ไต้หวันกับเกาหลี ส่วนมันมี2รอบก็ต้องแนะนำตามนี้นะครับถูกไต้หวันคือหยุดนะครับไต้หวันหลุดทบไปที่เกาหลีลักษณะนี้นะครับ ส่วนถ้าท่านใช้เว็บใช้จ่าย94 95ยอดถูกก็จะได้เยอะมากกว่านี้นะครับอันนี้เป็นไลน์ที่ผมทักทายได้นะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับเริ่มเล่นหุ้น1ชุดนะครับมีทุนสำรองอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ ทุนสำรองหมายถึงว่ายังไงก็ต้องมีวันที่มันหลุดครับ หลุดแล้วปลอดภัยที่สุดคือหยุดก่อน1วันรอให้เลขมันเดินแล้วค่อยมาอัดช่วงที่มันถูกครับเพราะช่วงที่มันถูกคือมันถูกคือได้กำไรไงครับ มันจะไม่ใช่ช่วงที่หลุดนะครับเพราะมันจะมีหลุดบ้างวัน2วันงี้ครับปลอดภัยสุดคือหยุดก่อนนะครับ แต่ช่วงไหนจะถูกมากถูกน้อยผมตอบไม่ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวมาลุ้นผลวันพฤหัสกันนะครับ